ต่อไปคนก็จะเอาแค่นี้แหละแค่ฟังเพลินไปแล้วก็เสร็จไป หลักการที่จะไปดำเนินชีวิตนี่ ที่จะดำเนินชีวิตเพื่อจะออกจากกองทุกข์นี่ อาจจะไม่ปรากฏขึ้นในอนาคต มัน มีสัญญาณบ่งบอกให้แล้ว ความเสื่อมของพุทธศาสนากำลังเสื่อมลงเสื่อมลง บางทีก็ นึกอยากจะไปอยู่ในป่าผู้เดียว ไปปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าผู้เดียวไม่เกี่ยวกับผู้ใด แต่ถ้ามันนึกอีกอย่างหนึ่งก็โอ้เราก็พอเป็นประโยชน์อยู่บ้าง แม้มันจะเป็นกำลังน้อยๆแต่ชีวิตเราถ้าได้ทำหน้าที่อย่างนี้มันมีคุณค่า มันนึกไปตอนสมัยที่พระพุทธเจ้า ได้ส่งพระสาวกไป ประกาศธรรมมันเหมือนกับว่าพระพุทธเจ้านี่พูดกับเราด้วย คิดเอานะคิดเอา ไปเถิดภิกษุทั้งหลายเราและเธอนี่พ้นแล้วจากบ่วงของเทวดาและมนุษย์แต่เรามันยังไม่พ้นดอก อาตมาผู้พูดนี่ยังไม่ได้พ้นจากบ่วงของเทวดาและบ่วงของมนุษย์ดอก แต่ว่าความรู้สึกเหมือนกับว่าท่านได้พูดกับเราด้วยถ้าเราได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรม แต่บทบาทในการปกป้องพุทธศาสนานี่เราก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ ในเรื่องของพระธรรมวินัย ยังไม่กล้าที่จะกำลาบผู้ที่กล่าวจ้วงจากพระธรรมวินัยเท่าไหร่นัก เรายัง ไม่อาจหาญขนาดนั้น ค่อยๆสะสมไป เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อเกื้อกูลโลกพระพุทธเจ้าบอกพระอรหันต์ทั้งหลายที่ไปเผยแผ่ พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อเกื้อกูลโลกเด้อไปเด้อ ไม่ได้บอกได้ว่าไปเพื่อลาภสักการะเด้อ ไปเทศแล้วให้ญาติโยมชื่นใจอันไหนที่ญาติโยมชอบนั่นพูดอันนั้นเด้อ ให้เขาสะออน ให้เขาย่องเขายอเด้อ ให้เขาถวายรถขี่สบายสบายเด้อ จริงๆแล้วถ้าประเภทย่องนี่บะ ก็คิดว่าเจ้าของย่องคักอยู่ได้ขันแม่นให้มันให้ย่องเนาะ แต่มันได้มาแล้วมันได้มาด้วยไม่บริสุทธิ์ญาติโยม ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์อย่างนั้น มันไม่เป็นสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพไม่ชอบมันผิดพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า อย่างที่บอกนั่นแหละว่า ไม่ได้เป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจ ถ้าเป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจไม่ใช่ พอใจไหมอ้าวเราฟังเทศฟังดังเกิดความรักใคร่ชอบใจ เป็นไปเพื่อการประกอบทุกข์หรือเปล่าเป็นไปเพื่อการสะสมกองกิเลสไหมเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ไหม เป็นไปเพื่อความสันโดษไหม เห็นไหมสันโดษเอาพอมีพอได้ สันโดษมักน้อย ไม่ใช่ สันกระโดดโลดเต้นมากๆอย่างที่บอกนั่นแหละเวลาเรากลับไปบ้านนี่ก็อย่าไปทำให้เขาดูไปทำให้คนดู ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกเสมอนะ อย่างหลวงพ่อมหาบัวศรีนี่ อย่าสิไปหาเฮ็ดเวียกให้คนเห็น ตื่นเช้ามาเราปัดเรากวาดเลยเป็นพระเป็นเณรปัดกวาดวัดญาติโยมเข้ามาวัดเห็นวัดสะอาดนะ บ่แม่นโยมลงวัดจังมาปัดมากวาด เราเจริญธรรมกรรมฐานก็เหมือนกันทำเหมือนกับคนไม่ได้เจริญธรรมกรรมฐานนี่แหละอยู่ปกติแต่ภายในของเรานี่ มันมีความรู้ความตื่นความเบิกบานมันมีสติอยู่รู้ตัวอยู่ เฮ็ดจังไดคน สิบ่ได้ฮู้จักว่าเฮาเป็นนักปฏิบัติ บางคนก็โอ้ยหาสุดมาใส่คือ สุดนั่นแหละกำคือพระอาจารย์มหาสร้างเว้าหั่นล่ะ ผู้ขาเรียกว่าพระถูดง บ่แม่นพระธุดงค์เด้ ถูดงแม่ใหญ่ ถูหะถูห้ามไป ไม่ออกอยู่นี่ก็สิเคยไปถูดงน้ำเพิ่นอยู่นี่ นั่งเบิ่งนี่ หลายคนอยู่นี่ เคยไปถูดงน้ำเพิ่นอยู่แม่นบ่ เอาแป้งไปทาถากดีๆ เอาแป้งไปทา ยางมันย่อยลงมาง้อลงคล่อง แปดได้สูแปดแปด เฮ้ยหกก็มีเพราะว่า ว้ายบ่แม่นหกดอกเก้าตีลังกาเพราะว่า เก้ากลับหัวอันผู้มักเก้าก็ว่าเก้ากลับหัว ผู้มักหกก็ว่าหกแม่นบ่ อันนั้นไปถูดง บ่แม่นทุ แม่นไงถอถุงแบกขนเห็นบ่มีแต่สิมาเอาของเฮาหั่นล่ะ ใส่สุดกำๆแหล่ๆนี่ระวัง อาตมานี่ก็เคยใส่มาแล้วชุดอย่างนั้นไม่ใช่ไม่เคยนะ ผ้าจีวรนี่เก่าพร้อมขาดพร้อมเคยนุ่งมาแล้ว ผ้าไหมก็เคยใส่มาแล้ว เหลี่ยมๆงามๆก็เคยใส่มาแล้ว แต่ถ้าเราใส่แล้วอันทั้งในเฮามันบ่ใสเดี๋ยวบัดนี้ มันเป็น พอเราได้ผ้าไหมนี่ มันก็สอนตัวเองนะ หลวงพ่อมหาบัวศรีนี่เอาผ้าไหมให้นี่เป็นเครื่องสอนตัวเองเฮ็ดใจให้มันเหลี่ยมม่องๆคือยัง ผ่าเด้อเพิ่นบ่บอกดอกแต่ว่าเพิ่นเอาให้ แต่เรามาคิดเองว่าเพิ่นสอนเฮาได้เนาะให้เฮาเฮ็ดใจให้มันใสเหลี่ยมม่องๆคือยังผ้าไหมได้เนาะ ไม่ใช่ได้แล้วก็โอ้ยใส่สุดผ้าไหมโก้เหรอ ใส่สุดเก่าๆวู้พระกรรมฐานคักนะ มันไม่ได้อยู่ที่ชุดมันอยู่ที่ จิตใจโน้น ญาติโยมทั้งหลายอยู่ที่จิตใจโน้น ฉะนั้น ขอให้เรานั้นได้นำเอาหลักธรรมะไปประพฤติปฏิบัติ ทำดีให้ลูกดูนะกตัญญูให้ลูกเห็นเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกเห็น อย่างที่บอกนั่นแหละ เรามาทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลาน ไม่ได้ทำความชั่วสามานให้ลูกหลานเขาดูถูก เราทำไว้อย่างนี้มันภูมิใจนะต่อไปลูกหลานเขาสิเฮ็ดน้ำเฮาแนวนี้แนวทางเห็นว่าเด็กน้อยมาบวชนี่ เริ่มมาบวชเหรอ จี้หาคนเด็กน้อย คือจังได๋ยังมาบวชมันเห็นไม่ใหญ่มันบวชเห็นบ่ อดีตที่ผ่านมาแล้วแล้วกันไป เฮานี่ก็ต้องอาศัยผู้ใหญ่แม่นบ่ เขาพาเฮาเล่นเฮาม่วนพาเฮากินเหล้าพาเฮา เบิ่งหมอลำเฮาก็เบิ่งนำเพิ่นมันก็ม่วนไป เกิดเขามาคิดได้ยามนี่เอาบัดนี้คือจังเฮามาคิดได้ตอนนี้โอ้ยนี่เห็นไหมเราก็จะไปดูถูกคนที่พาเราเพลิดเพลินสนุกสนานนี่ อย่าให้ลูกหลานเขาดูถูก เราไปดูถูกคนผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านั้นแล้วแต่ที่นี้ตัวเราล่ะอย่าให้ลูกหลานเขาดูถูก บางบ้านนี่โอ้ยมันก็คือว่านี่แหละเนาะ พอเราไปชี้บอก แนวทางที่จะให้เขาละความชั่วนี่เขาชอบความชั่วอยู่แล้ว เรานี่กลายเป็นศัตรูของเขาเด้ กลายเป็นศัตรูเลย นี่อย่างท่านพระอาจารย์มาโนชพาธรรมนี่ ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีคนสั่งอยู่ มีต้องมีแหละ มีคนสั่งมันบ่ได้กินเหล้านี่แล้วซุ่มมักกินเหล้าเนาะ มันบ่ได้กินเหล้ามันบ่ได้ม่วนบ่ได้เต้นหน้าฮ้าน แต่เขาขอให้ยืนหยัดไว้ มันถ้าตายอย่างนี้มันภูมิใจ เขาสิมาขาเขาสิมา รอบทำลาย มันภูมิใจว่าชีวิตเราเกิดมานี่ ได้นำพาญาติโยมได้นำพาโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องทั้งหลาย ผู้ให้ข้าวน้ำโภชนาอาหารเรา บริโภคขบฉันเลี้ยงชีวิตนี่ เราได้บอกหนทางไปสู่สวรรค์นิพพานให้เขาแล้ว ตายในขณะนี้มันก็ตายแซ่บๆคือว่านี่แหละ ความคิดของพระอยู่แค่นี้นะญาติโยมนะ ทำอย่างไร คนที่ให้อาหารข้าวน้ำโภชนาอาหารของเราเนี่ย เขาจะได้ พ้นจากกองทุกข์นะ เพราะฉะนั้น ให้โอกาสพระบ้างญาติโยม โยมอยู่บ้านอื่นๆก็เหมือนกัน บางทีบอกญาติโยมโอ้ยโยมอย่าเอาเปรียบพระหลาย บัดย่ามให้พระฉันยัดให้ยู่ให้จักมันหยังผ้าเข่าเต็ม อันนั้นก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บเบิ่งยามมื้อเช้าเนี่ยมื้ออื่นเช้าแห้งสิหลายเถอะเบิ่ง กองเอเดอยู่ก็บ่จักยัดให้ยู่ให้ ฉันให้แน่อันย่าขน้อย ฉันให้แน่ อันนี้ก็แซ่บอันนั้นก็แซ่บ แต่เวลาพระจะให้นี่โยมไม่เอา <laughs> สงสารพระบ้างเถิดญาติโยมขอให้พระได้ ตอบแทนคุณข้าวคุณน้ำญาติโยมบ้างนะ พระเพิ่นให้ธรรมะกลับขึ้นไปเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจนี่เปิดโอกาสให้พระเพิ่นได้เว้าได้คุยนำจักเล็กจักน้อย นี่คันว่าซั่นพระเพิ่นก็แป้วใจได้เพิ่นก็เสียใจได้โอ้ยเฮาก็ กินของเขาซื่อๆเนาะบ่ได้ตอบบุญแทนคุณเขาเนาะนี่ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเปิดโอกาสให้พระบ้างนะญาติโยม ต่อไปก็จะได้ พาเข้าประกอบพิธี จุดเทียนส่องธรรมแล้ว เดี๋ยวจะดึกไปเนาะ จุดเทียนส่องธรรมแล้วก็ นำดวงจิตวิญญาณมารับผลทานในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้ประกอบพิธีบังสุกุลรวมญาติ การบังสุกุลรวมญาตินี่ก็ มักจะเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของงานปฏิบัติธรรม เพราะถือว่าคณะนักปฏิบัติธรรมนี่พากันมาปฏิบัติหลายวันแล้ว แล้วก่อนที่จะแยกย้ายจากกันไปก็ให้ได้ทำบุญร่วมกัน เราก็คงจะเคยเป็นญาติพี่น้องกันมาแต่ก่อนแล้วจึงได้มาอยู่รวมกันตรงนี้ ถ้าคิดแผงๆขึ้นมาอีกเนาะ พาบังสุกุลเป็นหมู่นี่แห้งสิ พิลึกเนาะ <laughs> มันบ่อึดแนวสิมันยั่วแต่ว่า มันไม่เหมาะสมบ้างมันอะไรบ้างนี่นะบางทีมันทำไปมันก็เหมือนกับ กวดเขาเจ้าของเนาะ แต่เจตนาเราไม่อย่างนั้น เราอยากจะให้สร้างความ สามัคคีกัน ใครที่ยังไม่เคยทำก็เอานี่แหละ เอาญาติพี่น้อง ของเรานี่แหละ ก็อย่างที่บอกแล้วจะต้องอาศัยองค์คุณ3ประการนี่มีอยู่ในคัมภีร์เปตวัตถุนะหนึ่งคือเปตชนญาติพี่น้องต้องรับรู้เขาจะรู้ได้อย่างไรทีนี้ถ้าเราไม่บอกข่าวเขา เนี่ยเว้ามองนี้มันก็คือเลยมันแม่นอีหลีซ้ำบ่แม่นมันคือเลย เฮาบ่บอกข่าวเขาสิฮู้ได้จังได๋ เราต้องบอกข่าวเขา จุดธูปจุดเทียนเป็น สัญญาณบอกไป ตั้งสมาธิตั้งจิตดีๆส่งจิตไป บอกทวยเทพเหล่าเทพาให้ไปบอกดวงจิตดวงวิญญาณเขาเหล่านั้นมารับ ผู้ที่จะได้รับส่วนบุญจากเรานั้น เป็นประเภทปรทัตตูปชีวีเปรตนะเปรตที่ต้องอาศัยส่วนบุญจากญาติพี่น้อง เดี๋ยว ตอน กลับไปหรือพรุ่งนี้เช้าก็ได้ที่จริงวันนี้ว่าจะทำตอนบ่ายแต่พอดีไม่มีโอกาส แล้วก็ตั้งใจว่าจะกลับด้วยก็เลยไม่ได้ทำ ว่าจะให้ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยไปเขียนความรู้สึกในการปฏิบัติธรรม จะรวบรวมเป็นเรื่องเล่าเหล่าพลคนจอบซอมนะ หรือถ้าใครมีโอกาสเข้าไปในเว็บไซต์ www.jobsom.com ก็ไปเขียนไว้ก็ได้ JOBSOM จอบซอมแต่ถ้าไปแปลตามภาษา อังกฤษเขาแล้วซอมไม่มีมีแต่ซัม จอบซัมจอบแปลว่าการทำงานซัมก็คือ บุตรชาย ก็เลยบอกว่าเป็นวินโดว์จอบซอมทางปฏิบัติของพุทธบุตร เล่าประสบการณ์การปฏิบัติธรรมจะเขียนชื่อก็ได้ไม่เขียนก็ได้แล้วแต่ มันจะเป็นวิทยาทานต่อผู้คนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมให้เขาได้อ่าน พอดีโปรเจคเตอร์ไม่มีก็เลยไม่ได้ให้ดูตัวอย่างว่าเขาเขียนอะไรบ้าง อย่างที่กล่าวว่านั้นว่า ผู้หญิงคนหนึ่งวัยรุ่นเนาะ20 กว่าปี เขาบอกว่า ถ้าเขาไม่ได้มาปฏิบัติธรรมนี่เขาคงจะเป็นหนึ่งใน คนที่ตายใน ซันติก้าผับ เหตุเพราะมาปฏิบัติธรรมจึงไม่ไปตายกับเขาแต่เพื่อนเขาตายเขาบอกงี้มันก็เป็นคนอ่านแล้วก็ ชีวิตของวัยรุ่นเนาะมันก็เป็นอย่างนี้บางคนนี่โอ้ชีวิต อยู่กับกลางคืน ผู้หญิงเรานี่ก็ เราว่าซั่นเนาะ <laughs> ผู้หญิงเรานี่ทั้งหลาย ไม่ใช่อาตมาด้วยนะ ผู้หญิงนี่ก็ บางคนอย่างที่ว่าเนาะทำงานกลางคืนอยู่กับแสงสีเสียงอย่างนี้ มีอยู่นะในสมัยพุทธกาลก็มีอยู่อย่างนางสิริมาเนี่ยก็เป็นหญิงงามเมืองถ้าพูดภาษาหนึ่งก็หญิงโสเภณีแต่ก็ได้บรรลุธรรมนะไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันมาปฏิบัติธรรมก็ได้บรรลุธรรมเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะได้ จุดเทียนส่องธรรมแล้วก็ น้อมนำ เอาดวงจิตดวงวิญญาณญาติพี่น้องบอกข่าวเขาเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือการเก็บข้อมูลดีๆไว้ในจิตในใจ เจ้าหน้าที่ปิดไฟซะ จะได้ ให้แสงเทียนนั้นส่องสว่าง มีที่ตั้งไหมล่ะตั้งไม่ได้ก็จับเอาเนาะ ระวังมันล้มเด้อเฟื่องเด้อหัน <laughs> เกิดโศกนาฏกรรมยิ่งกว่าเซนซานติก้าได้ สีโคตรคีรี แม่ชีตาย5อุบาสิกาตาย10นะ อุบาสกตายซาว พระสงฆ์องค์เจ้ารอด เป็นข่าวใหญ่อีกแล้วเนาะ นิมนต์ท่านเจ้าอาวาสจุดเทียน เล่มใหญ่นะครับ